เด็ก หกหก อยากได้ TGAT คะแนนสูง ห้ามพลาดโจทย์แนวนี้นะคะ โจทย์ลักษณะนี้ค่ะจะเป็นความสามารถทางด้านตัวเลขนะคะ เขาจะถามความเพียงพอของข้อมูลค่ะ โจทย์นี้ถามว่าสนามกีฬารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ โดยให้ข้อมูลมาสองบรรทัดอะบรรทัดแรกก็คือสนามมีความยาวรอบรูป หกสิบ เมตรใช่ป่ะคะ แล้วก็บรรทัดที่สองเนี่ยเขาบอกว่าสนามมีเส้นทแยงมุมยาวรูทสี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะ คราวนี้เราก็ดูก่อนเขาถามพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสอะค่ะก็คือหาจากอะไรเอ่ย พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะก็คือด้านคูณด้านนั่นเอง อย่างอันแรกข้อกอไก่เนี่ย ความยาวรอบรูป หกสิบ เมตรใช่ปะ ถ้าเรารู้ด้านใดด้านหนึ่งของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็สามารถเอามาเข้าสูตรนี้ได้เลยใช่ปะคราวนี้ความยาวรอบรูปคือ หกสิบ เมตร ความยาวของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันเท่ากันทุกด้านใช่ไหมหนูก็สามารถหาได้จากข้อหนึ่งเลยก็คือเท่าไหร่คะ เอา หกสิบ เนี่ยมาหารอะไรเลย หาร สี่ ซึ่งจะได้เท่าไหร่ สิบห้า เมตรใช่ไหม สิบห้า เมตร แล้วเอาเข้าสูตรอะไรคะ ด้านคูณด้าน สิบห้า คูณ สิบห้า จะได้เท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร แสดงว่าแค่มีข้อมูลข้อกอไก่อะก็เพียงพอที่จะหาพื้นที่ได้แล้ว คราวนี้เราไปเช็คข้ออะไรคะ ข้อขอไข่ต่อซิว่า อ้าว แล้วถ้าสมมติรู้แค่ข้อขอไข่เพียงข้อเดียวล่ะ สามารถหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ไหม ข้อขอไข่บอกว่ามีเส้นทแยงมุมยาวรูทสี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม คราวนี้พี่ก็วาดเลยค่ะว่าอ่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ป่ะ เส้นทแยงมุมคือตรงนี้ อันนี้คือรูทสี่ร้อยห้าสิบ นะ คราวนี้เรายังไม่รู้ด้าน ด้านพี่กำหนดให้เป็น x ละกัน x เมตรเนาะ คราวนี้หนูดูรูปแล้วมันเป็นอะไรเรื่องสามเหลี่ยมพีทาโกรัสใช่ไหม คราวนี้พี่ก็เข้าสูตรเลย พีทาโกรัสนะคะ สูตรอะไรคะ x กำลังสองบวก x กำลังสองใช่ป่ะ เท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง ด้านตรงข้ามมุมฉากคืออะไรคะ รูทสี่ร้อยห้าสิบ ก็คือตรงนี้ พี่เอามายกกำลังสองนะคะ ก็คือฝั่งนี้รูทยกกำลังสองถอดออกมาเลยนะ ก็จะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ทันไหมอืมแล้วฝั่งนี้ก็บวกกันปกติค่ะ ก็เป็น สอง x กำลังสอง เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ ย้าย สอง ไปหารฝั่งนู้นนะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ x กำลังสอง เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ หาร สอง เหลือเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบห้า ถอดรูทออกมาใช่ป่ะ เป็นเท่าไหร่คะ เอาค่าบวกอย่างเดียวเนาะ เพราะมันเป็นด้านใช่ป่ะ ก็เป็นได้ สิบห้า เห็นไหมว่ามันก็คือค่าเดิมอ่ะ สิบห้า เมตรเท่ากัน แสดงว่าหนูหนูรู้เพียงแค่ข้อใดข้อเดียว หนูก็หาพื้นที่ได้อยู่แล้วจริงไหม เพราะเรารู้แค่ด้านใดด้านหนึ่ง กอไก่ก็ได้ ขอไข่ก็ได้ ฉะนั้นเราก็เช็ค choice เลย choice ไหนเอ่ย ใช้ข้อมูลกอไก่หรือขอไข่เพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ตอบคำถามได้ ซึ่งตรงกับ choice ข้อสี่นั่นเอง เห็นไหม ข้อสอบแบบนี้เจอแน่ๆนะคะ ในข้อสอบ TGAT นะอืมวิชา TGAT นะคะ ใช้สอบได้ทุกคณะเลยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากเรียนคอร์ส TGAT พาร์ทเหตุผลและสมรรถนะการทำงานในอนาคตนะคะ พี่จะสอนปูพื้นฐานนะคะ จากง่ายไปยากนะคะ แล้วก็เนื้อหาเนี่ยอัดแน่นเข้าใจง่ายนะคะ ติวตรงจุดค่ะตามบูปินนะ สนใจทักแชทสอบถามได้เลยนะ
พร้อมสอบเข้ามหาลัย ครบจบที่ OpenDurian TCAS สมัครเลย OpenDurian เย้